สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ ไม่ได้เล่นกีตาร์ให้ฟังนะครับแต่ว่า จะมาพูดถึงเรื่องประเด็น ประเด็นที่คนเขาด่านักร้องนำคนใหม่ของ Silly Fools ตามสื่อโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้นะครับ <coughs> คือ คือคือในฐานะคนที่เกิดทัน Silly Fools ยุคพี่โตจริงๆนะครับที่ไม่ใช่แบบ แฟนเพลง อะไรก็ไม่รู้ที่เห่อตามกระแสแล้วก็เป็นแฟนเพลงรุ่นหลังไม่ทันยุคพี่โตด้วยซ้ำแต่ไปเสพผลงานเก่าๆ เสพดราม่าเสพอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะ ประเภทที่แบบไปดูคลิปสัมภาษณ์พี่โต ใน ช่องโซเชียลมีเดียของคนวงการเพลงคนหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วแบบโอ้โหยกยอปอปั้นพี่โตเป็นพระเจ้าแล้วแบบ มาด่านักร้องนำคนใหม่ๆหรือใครก็ตามที่มาทำหน้าที่แทนตรงนั้น ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะทำเพื่ออะไรอ่ะ ทำเพื่ออะไรครับ คือแบบคนเรามันต้องเข้าใจไหมว่าว่าชีวิตมันต้องเดินต่อ สิ่งต่างๆหรืออะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะ แล้วจะทำยังไงฟื้นฝอยหาตะเข็บไปมันก็ ไม่ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ไม่สามารถย้อนกลับ อะไรกลับมาได้ ผมว่าคนเราควรจะปล่อยวางเรื่องพวกนี้กันดีกว่า <laughs> อันนี้ก็สิทธิของทุกคนนะครับแล้วแต่แต่พอคือคือขอพูดในมุมมองของคนที่แบบ เกิดทัน Silly Fools ยุคพี่โตของจริง <coughs> แล้วก็ ทุกวันนี้ก็ยังฟังอยู่ ฟังอยู่ครับฟังอยู่ เพราะเพลงต้องยอมรับว่า Silly Fools ยุคนั้นนะที่เป็น original เนี่ยมันแบบสุดยอดจริงๆแต่ทีนี้ประเด็นประเด็นที่ผมจะพูดคือ เมื่อคืนเนี่ยผมนั่งฟัง ริมเขาให้สัมภาษณ์รายการหนึ่งนะครับในช่อง YouTube นี่แหละ เขาพูดได้น่าสนใจมากนะว่าแบบรู้สึกไงที่แบบ อ่า มาแทนพี่โตอย่างเงี้ย ริมก็พูดดีมากเขาบอกว่าเนี่ยคือ เขาอะมีคำตอบในใจอยู่แล้วประมาณว่าเนี่ย จะว่าเขาเลียนแบบหรืออะไรแบบเนี้ยมัน มันจะว่าอย่างนั้นมันก็ไม่เชิงเพราะว่า Silly Fools คือวงดนตรีที่ เป็นไอดอลของ คนดนตรีหลายๆคน แน่นอนเวลาที่แบบ จะร้องเพลง Silly Fools คุณก็ต้องร้องเหมือนพี่โตดิวะ <laughs> ใช่ไหม ถ้าคุณไม่ร้องเหมือนพี่โตไม่ทำเสียงไม่แบบ จังหวะจะโคนสำเนียงอะไรเงี้ยเหมือนพี่โต แล้วมันจะเป็นเพลง Silly Fools ได้ไงเพราะว่า ด้วยเมโลดี้ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ มา ประมาณนั้นมันถูกออกแบบมาให้ร้องแบบนั้นอ่า คำตอบของริมเขาพูดประมาณนี้ครับคร่าวๆแล้วสิ่งหนึ่งที่มันผมว่ามันแบบ มันตอบโจทย์ทุกอย่างก็คือ ริมเขาบอกว่าตอนนี้เข้าวงเนี่ย อ่าไปออดิชั่นอะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะ แล้ว คำที่เขาตอบรับเข้าวงเนี่ย ริมเขาบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าพี่หลังพูดอะไรแต่เขาจำได้อย่างหนึ่งที่แบบ พี่ต้นพูดแบบชัดเจนมากก็คือ อ่ะต่อจากนี้ไปก็ช่วยกันทำมาหากินนะ เฮ้ยมันเป็นคำที่เรียบง่ายนะ ผมว่ามันคำที่เรียบง่ายแต่ว่ามัน ตอบทุกสิ่งทุกอย่างของความเป็น Silly Fools อ่ะ คือคุณเป็นนักดนตรีอาชีพอ่ะ ถ้าคุณไม่ทำมาหากินโดยการเล่นดนตรีอาชีพอ่ะถ้าคุณจะไปทำอะไรกินครับ มันคืออาชีพมันคือชีวิตมันคือสิ่งที่เขาชอบเขารักแล้วเขาทำต่อ แล้วแบบ คนที่ไปตามด่าเขานี่แบบ ไม่เข้าใจว่าจะไปด่าทำไม ยิ่งโดยเฉพาะริมเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะเป็นแฟนเพลง Silly Fools อยู่แล้ว คุณต้องเข้าใจตรงนี้นะครับมันเป็นความหมายที่พิเศษมาก มันเหมือนกับอ่าสมมติอันนี้ผมใส่เสื้อเชลซีเนาะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นประเด็นที่มันพอดี อย่างมันผมอะสมมติผมเป็นแฟนบอลเชลซีนะ แล้วแบบอยู่ดีๆผมตามเชียร์ทีมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเกิดวันหนึ่งปุ๊บ เฮ้ยผู้จัดการทีมเชลซีว่าเฮ้ยหนุ่มมึงใส่เสื้อเชลซีอะมานี่เลย พอดีคนขาดมึง เตะให้หน่อย แน่นอนครับไม่ว่าผมจะเตะเก่งหรือไม่เก่งโอกาสมันกองอยู่ตรงหน้า ผมกระโดดเข้าใส่แน่นอน ถึงจะเล่นห่วยเล่นไม่ได้เล่นอะไรก็ใช่ แต่ถ้ามันเป็นแฟนบอลน่ะ แฟนบอลน่ะผมเป็นแฟนบอลทีมนี้แล้วผมรักทีมนี้อ่ะชอบทีมนี้ โอกาสมาขนาดนั้นไม่ลงก็บ้าแล้วครับไม่ขวาก็บ้าไปแล้วจริงไหม เนี่ย ริมเหมือนกันผมว่าเฮ้ย Silly Fools นะเว้ยมาชวนเป็นนักร้องนำนะเว้ย เป็นคุณคุณเอาไหม สมมติคุณเป็นแฟนเพลง Silly Fools เนี่ย อ่าไม่ต้องมาเป็นนักร้องนำก็ได้หรอกเฮ้ยไอ้น้อง เองชอบเล่นกีตาร์ใช่ไหมอ่า เนี่ย Silly Fools มาเล่นเนี่ยแล้วแบบ พี่ต้นชวนเนี่ยเฮ้ยน้องขึ้นมาแจมกันไหมสักเพลง ครึ่งเพลงก็ได้ ฝีมือได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขึ้นมาเล่นด้วยกันอย่างเงี้ย เป็นคุณคุณเอาไหมผมว่าเอาแน่นอนครับร้อยทั้งร้อย เป็นใครครับใครไม่เอา เรื่องฝีมือพัฒนากันได้โอกาสมาอยู่ตรงหน้าอ๋อต้องคว้า แล้วผมว่าที่ที่ผ่านมานะเขาก็ทำได้ดีแล้วเขาก็มีพัฒนาการแล้วเขาก็มาสานต่อ ความเป็น Silly Fools ทำให้ Silly Fools เติบโตได้ ไปต่อได้ อย่างเพลงล่าสุดอย่างเงี้ย แพ้ความอ่อนแออย่างเงี้ย ถ้าฟังจริงๆอ่ะ เขาอ่ะ อาจจะ มีสไตล์การร้องหรืออะไรเงี้ยที่เหมือนพี่โตอะไรแบบนั้นเนี้ย คือเราจะว่าอะไรก็ช่างแต่ถ้ามองจริงๆอ่ะคือผมว่ามันก็เป็นสไตล์ของเขาแหละ แต่ด้วยความที่ ถ้าจะพูดถึง Silly Fools มันก็ต้อง เสียงร้องประมาณนี้เมโลดี้ประมาณนี้ แล้วคุณจะว่าอะไร นี่แหละมันก็เลยแบบผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมเราต้องไปด่าเขาด้วยครับในเมื่อมันเป็นอาชีพของเขามันเป็นสิ่งที่เขารักมันเป็นสิ่งที่เขา ทำและมันเป็นวงที่เป็นไอดอลของเขาที่ เขาอยาก เขาอยากแบบ เดินตามเส้นทางสายดนตรีอยู่แล้ว ครับผมสำหรับนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับไม่มีอะไรมากวันนี้มาบ่นให้ฟัง ผมหวังว่า ถ้าสมมติเป็นแฟนเพลงของ Silly Fools จริงๆเนี่ยผมว่าอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยวางมันไป ปล่อยให้เขาแบบ ได้เดินกันต่อไปแล้วก็เสพผลงานอย่างเดียว ชอบไม่ชอบก็มองกันที่ผลงานอย่างเดียว แต่ไอ้ประเภทที่แบบตามด่าเฮ้ยทำไมไม่เหมือนพี่โตทำไมก้าวไม่ข้ามพี่โตอะไรแบบนี้โอ้หลายๆอย่างอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเนี่ยผมว่าเราลดละเลิกกันดีกว่าครับมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร แล้วมันบั่นทอนกำลังใจคนสร้างผลงานนะผมว่า จริงๆ อย่างน้อยคือแบบมันเป็นอาชีพเขาอ่ะเขาได้ทำอาชีพที่เขารักอ่ะ มันดีแค่ไหนแล้วที่เขายังไม่ท้อไม่ถอดใจ แล้วยังสร้างผลงานใหม่ๆให้เราเสพอ่ะ ยังคงยืนหยัดเป็นตำนานที่มีชีวิต ให้พวกเราได้ฟังเพลงได้เสพผลงานกันอยู่ ครับผมสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับฝากไว้ให้คิดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ